ที่สุดของรถทัวริงนะครับ มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันกับราคาเร้าใจเลย 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เลย BMW R1200 GS Rally นะครับ คันนี้เป็น GSA นะครับ ปี 2020 รถเจ้าของเดียววิ่ง 34,000 กิโล ประวัติครบถ้วนเลยนะครับ มากับของแต่งพร้อมออกทริปเลย นี่เริ่มยางล่างยางก่อนเลยนะครับ ยางหน้าหลังได้ของมิชลินนะครับ แล้วก็ปี๊บข้างพร้อม rack ตรงรุ่นของ BM นะครับ แล้วก็ปี๊บบนของ BM ตรงรุ่นเหมือนกันของศูนย์เลยนะครับ พร้อม rack ตรงรุ่นแล้วก็มีพนักพิงหลังด้วย เบาะนี้ได้เป็นของ Touratech นะครับ ขับขี่ซ้อนสบายมากๆเลยนะครับ มีพนักพิงหลังด้วย ส่งมาด้านนี้นิดนึงมี crash bar บน แล้วก็ crash bar ล่างมีมาให้เรียบร้อย คันนี้นะครับ มีกระเป๋าข้าง GSADV มาให้ด้วย กระเป๋าข้างติดด้านข้างนะ แล้วก็สปอตไลท์มีจากศูนย์ BM 1 คู่ แล้วก็ของ d n e l l y อีก 1 คู่นะครับ รถสวยงามพร้อมใช้งานเลย สียอดนิยมเลยนะครับ กระเป๋าเนี่ยมีให้ 2 ฝั่งนะครับ ใหม่กริป ตัวมาด้านนี้นิดนึงนะครับ มีการ์ดเซนเซอร์มาให้เรียบร้อยของ SRC นะครับ โอเค อยากให้ดูตัว roller ดูตัวจอยซ้ายขวานะครับ พร้อมปุ่มใหม่มากๆดูนี้ รถโคตรใหม่นะครับ ราคาเร้าใจเลย 699 เท่านั้น ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ 34,000 กิโล จอสี Keyless Quickshift จากโรงงานพร้อมแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ หน้าหนาวแล้วนะครับ ใครหารถออกทริปคันนี้แนะนำเลย ราคา 699,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ GSA คันนี้ป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ